สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนทำบรรณานุกรมอัตโนมัติกันนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเว้นบรรทัด เว้นระยะห่าง หรือว่าจัดรูปแบบเองค่ะ ขั้นตอนการทำบรรณานุกรมอัตโนมัติก็จะมีดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราไปที่การอ้างอิงค่ะ หลังจากนั้นกดตรงแทรกข้อมูลอ้างอิงค่ะ เลือกเพิ่มแหล่งข้อมูลใหม่ แล้วก็ให้เรากรอกข้อมูลในช่องตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวในคลิปก็จะใส่ข้อมูลตัวอย่างให้ดูก่อนค่ะ ค่ะ หลังจากใส่ข้อมูลเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็กดตกลงได้เลยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เอาไว้ใช้อ้างอิงได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เราเลือกรูปแบบมาตรฐานบรรณานุกรมค่ะ ก็จะมาเลือกตรงลักษณะตรงนี้นะคะ โดยทั่วไปก็จะเลือกเป็นแบบ เอ พี เอ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้กดตรงบรรณานุกรมค่ะ แล้วก็แทรกบรรณานุกรมค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับการทำบรรณานุกรมอัตโนมัตินะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถทิ้งคำถามไว้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ